ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ อั๋นแจงปมโพสต์ฉะดาราหนุ่มอึ้งนักแสดงโดนอื้อ กลายเป็นข่าวใหญ่หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอั๋นอัครพัฒน์บุญนาคออกมาโพสต์ข้อความว่า ขอออกมาปกป้องตัวเองนะครับ ถ้าบุคคลในภาพนี้เอาชื่อผมไปแอบอ้างกับใครอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ ผมไม่เคยให้บุคคลในภาพนี้โทรไปขอความช่วยเหลือจากใครใดๆทั้งสิ้นเลยครับ พร้อมกับรูปของเติ้ล ปิติพลหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดข่าวสดโทรสอบถามอั๋นถึงเรื่องที่เกิดขึ้น นักแสดงหนุ่มเผยว่า พอดีมีพี่ในวงการบันเทิงคนหนึ่ง เขาโทรมาบอกว่าอั๋นโดนแอบอ้างให้ไปช่วยพี่คนนั้นให้ออกจากคุก ส่วนเพราะว่าไปทำอะไรอั๋นไม่รู้นะ ซึ่งอั๋นไม่เคยให้เบอร์พี่คนนี้ไปกับพี่คนนั้นเลย คืออั๋นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ แล้วเขาแอบเอาชื่ออั๋นไปบอกว่าอั๋นเป็นคนให้เบอร์ให้ผมโทรมา บอกว่าให้พี่ช่วยผมออกจากคุกหน่อย อะไรประมาณนี้ครับ โดยที่อั๋นไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ไปแอบอ้างใช้ตัวอั๋นไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นโดยใช้ตัวอั๋นเอาชื่ออั๋นไป รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม รู้จักกันครับ ก็เป็นพี่ในวงการเคยอยู่ช่องเดียวกัน เคยเล่นละครด้วยกัน เคยสนิทกันพอมาหลังๆพี่เขามีปัญหาเรื่องเงินแต่ไม่รู้ว่าจากเหตุผลอะไรนะ มีปัญหาเรื่องเงินมา 7-8 ปีแล้ว ก็วนอยู่อย่างนี้โทรมาขอยืมเงินขอยืมเงินคนโน้นนี้ไปเรื่อยๆ และมีคนโทรมาเล่าให้ฟังว่าเขาไปยืมเงินคนนั้นคนนี้แล้วไม่จ่าย ยืม A ไปจ่าย B ยืม C ไปจ่าย B วนอยู่อย่างนี้ซึ่งอั๋นก็เคยเป็นหนึ่งคนที่เขาขอยืมเงิน ซึ่งอั๋นหลังๆก็ไม่ได้ให้เขาตลอดนะ ก็เลยไม่ได้คุยก็เลยไม่สนิทกัน แล้วพอเมื่อวานนี้พี่ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงโทรมาบอกว่ามีคนเอาชื่ออั๋นไปแอบอ้างนะ ว่าให้พี่คนนี้ไปช่วยเขาออกจากคุกหน่อย ซึ่งอั๋นไม่รู้เรื่องอั๋นเลยออกมาปกป้องตัวเอง ว่าเขาเอาชื่ออั๋นหรือเอาชื่อคนอื่นไปแอบอ้างทำอะไรหรือเปล่า แต่ด้วยเหตุผลว่าเขายืมเงินใครไปทำอะไรอันนี้พูดไม่ได้ ที่อั๋นออกมาโพสต์เพื่อปกป้องเพราะว่ามีคนมาเล่าให้ฟังว่าเขามีการโกงเงินเกิดขึ้นด้วย แต่เขาไม่ได้โกงอั๋นนะ คือพอเราสนิทกับคนนี้แล้ว พอไปเจอคนอื่นเขาจะถามสมมุติชื่อนายเอ เฮ้ยอั๋นสนิทกับนายเอใช่เปล่าเอชวนให้ลงทุนอะไรบ้างไหมเนี่ยเขามาชวนพี่ลงทุนนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็เอาเงินพี่ไปแล้วก็ไม่ให้เงินพี่เลยแล้วก็ยืมเงินคนนั้นคนนี้อั๋นก็บอกไม่รู้ครับ อั๋นไม่ได้ยุ่งไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเขาแล้วแต่เมื่อวานนายเออาชื่ออั๋นไปอ้างแค่นั้นเอง พอเรื่องมาหลายทางอั๋นก็เลยออกมาปกป้องตัวเองบ้างซึ่งหลายคนคิดว่าอั๋นสนิทกับนายเอเมื่อก่อนสนิท แต่ก่อนโควิดเขาเริ่มมีปัญหาเรื่องเงินอั๋นก็เลยไม่ได้สนิทกับนายเอเลย เพราะเมื่อไหร่ที่คุยกันจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวทันที ถามว่าเงินที่เขายืมไปนั้นได้คืนไหมสมมุติเขาขอวันจันทร์เขาคืนวันพุธวันพฤหัสเขายืมอีกแล้ว วันเสาร์คืนถัดไปก็ยืมอีกวนเป็นแบบนี้เขาจะเปิดหัวมาก่อนมี 50,000 ไหม 30,000 ก็ได้ 20,000 ก็ได้ 5,000 ก็ได้อะไรแบบนี้ไม่ใช่แค่กับอั๋นทุกคนก็เจอจนทุกคนไม่เอาแล้ว สมมุติดาราช่องมี100 คน 80 คนโดนหมด ส่วนที่ลบโพสต์ออกไปจาก IG เพราะว่าขี้เกียจตอบคำถามแล้วมีคนเข้ามาถามเยอะมากครับ แต่หลังจากโพสต์ไปเขาก็โทรหาอั๋นเขาบอกว่าอั๋นเข้าใจเขาผิดแต่อั๋นไม่ได้เข้าใจผิด อั๋นมีหลักฐานที่เขาแอบอ้างอั๋นจริงๆชื่ออั๋นออกมาจากปากเขาแล้วเขาก็ขอให้ลบโพสต์นะ เขาบอกว่าลบออกได้ไหมแต่ที่อั๋นลบเพราะขี้เกียจตอบ DM ซึ่งมีถามเข้ามาเยอะครับ